สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆที่รับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ สถานีพัฒนาการนะครับ ข้างหน้าของเราก็เป็น สถานีพัฒนาการนะครับ ของโครงการรถรถไฟฟ้าสายสี สีเหลืองนะครับ ผมจะพาไปดูคานทางวิ่งนะครับของรถไฟฟ้า สายสีเหลืองนะครับ นี่ผมอยู่ ขึ้นมาบนสะพานลอยนะฮะ นี่ครับ คานทางวิ่งเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับสถานีพัฒนาการนะฮะ เนี่ยครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะครับ เนี่ยฮะไปทางนี้ก็ไปทางหัวหมากนะครับ นี่ไปทางพญาไทนะครับ ใกล้ๆก็ตรงนี้ก็เป็นเดินไปหน่อยเป็นสถานีรถไฟหัวหมากนะครับ เนี่ยฮะ ทางวิ่งมันก็จะไต่ระดับลงนะครับเนี่ยฮะ สังเกตไหมครับว่าเสาทางวิ่งมันจะ ไต่ระดับเนี่ยครับ จากสูงๆใช่ไหมครับไต่ลงมาเนี่ยครับ ไต่ลงมาเพื่อ ลอดใต้ทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเอ้ย ลอดใต้ทางวิ่งรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะครับเนี่ยฮะลอดสองฝั่งเนี่ยครับ ขนามเนี่ยครับลอด ไปกลับเนี่ยครับหนึ่งหนึ่งเนี่ยฮะ ลอดนะครับแต่ไม่ข้ามนะครับมันเลยไต่ระดับลงมานะครับแล้วก็ ยกขึ้นนะฮะ เนี่ยฮะ ก็อนาคตรถไฟฟ้าวิ่งผ่านก็จะ เราอยู่ตรงนี้ครับก็จะเห็นวิวได้สวยงามนะครับตรงนี้ครับ นะครับคานใกล้ชิดเลยครับอันนี้ถือว่าสูงอยู่นะ แต่บางจุดนี่ก็คือ ชิดติดหัวเลยฮะ เนี่ยครับ สถานีพัฒนาการนะฮะ อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละครับ อันนี้ก็มีการเตรียมไว้นะครับเนี่ยฮะ คานอีกสองคานอีกสอง อ่าสองชิ้นเนาะ เนี่ยครับ เตรียมยกเลยฮะ วันนี้ผมถ่ายวันที่ยี่สิบ เจ็ดธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ เนี่ยครับ คานทางวิ่ง ช่วงสถานี ที่จะเข้าสู่พัฒนาการติดตั้งแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะเห็นชัดๆเนี่ยครับผมยืนอยู่บนสะพานลอยนะฮะ เนี่ยครับทางวิ่งก็ เนี่ยครับคานทางวิ่ง นะครับข้ามสะพานลอยนะครับอยู่เหนือหัวหัวเราเนี่ยฮะ นะครับข้างหน้าเราก็เป็นสถานีพัฒนาการนะครับ เนี่ยครับกำลังก่อสร้างอยู่ ข้างล่างก็จะมีทาง อ่าทางลอดแยกพัฒนาการด้วยนะครับทำคู่คู่คู่ไปกันนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น ทางรถไฟนะครับ จุดตัดทางรถไฟนะครับ ก่อนเข้าสถานีหัวหมากนะครับนะครับ ถนน นะฮะ นะครับ โอเคก็ต้องฝากกันนะครับ สำหรับคานทางวิ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ สถานีช่วงสถานีพัฒนาการนะครับ ก็ติดตั้งแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ความยาวน่าประมาณสามสิบเมตรได้ครับ นะฮะ ระหว่างช่วงคานนะครับสามสิบเมตรได้ โอเคเดี๋ยวผมไป ถ่ายช่วงสถานีพัฒนาการมาให้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ